Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.
ว้าว ลาก ลาก
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
ช่วย กันดัน
Push myself to be the best, die with no regrets.
ดูปิด
Live with every breath, see my message start to spread.
ไป
And I had so many dreams.
กลางกลาง ต้องหลบทาง นะต้องหลบทางให้
Then you hit your teens, life ain't really what it seems.
พี่แจนะครับ
Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
เวอร์ เวอร์เวอร์
And the only thing I know is to love what I'm doing.
เวอร์
อย่าเบื่อ อย่าเบื่อเลยพี่
เฮ้ยพี่ขอไปไต่เอนโซตัวไหนเนี่ย
ไปเลย พี่ไม่เล่นไง พี่เล่นผมเลยเล่นให้ ผมใจดีอะผมเลยเล่นให้ เออ เขาไม่ตอบกูเลยอ่ะต้องไงอ่ะเนี่ยตอบน้องเลยอ่ะ น้องเลยอ่ะ
ไปหนักกว่าพี่แบบหนักเลยอะหนักในรอบ ปีเนี่ย
โอ้โหหวานเจี๊ยบพี่อย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบโดนผมหมดอ่ะ
ต่างละ
มาเหอะมาเหอะมาเหอะไม่กลัวมาเหอะมาเหอะกูไม่กลัวหรอกมาเหอะ
เอ๊ะเราเอ๊ะเรา
มาเหอะมาเหอะมาเหอะมา
ที่สโลปมันก็แรง
มาเหอะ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 ไอ้เหี้ยมาเหอะกลัวไม่กลัว
อืม
เฮ้ยพี่โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยฝั่งเรา
ไม่ มันไม่นับไม่ใช่เหรอ
มีตัวเลย ไอ้เหี้ยฝั่งเรา
มันดูดเฟอร์โบได้พาสซีฟเลยเมด
ไอ้มูราดเงาคลิปปากตรงนั้นไปทำไมวะเย็บแม่
ลิเลียเอลขวา
ไม่แบ่งกูเลยไอ้เวร
จบบนมั้งกีล่า ลิเลียเอลขวา แล้วลิเลีย
เยอะเยอะเอาว่าเอาว่าเว้ยเว้ยเว้ยเอาไปเลย จังหวะโชว์จังหวะโชว์
สนใจกินไผ่หน่อยไหม
เอ้ยพี่ได้เล่นได้เล่นได้เล่นพี่ได้เล่น
ลิเลียหลังเลยลิเลียหลังเลย
อยากได้เล่นได้เล่นผมบอกเลยได้เล่น นะ ตัวหน้าตัวสยอง
เลียไม่สี่เหรอ
Has been defeated.
เนี่ย
自分の成長を感じる。
เม็ดมันมีสีด้วย
An enemy has been defeated. Our Slayer Lane tower is under attack.
แต่ขอบใจพี่
ได้ฟิกได้ฟิกได้ฟิกได้เยอะ
อุ้ยอู้ เยอะเลยคีมันฆ่ากันเร็วจังวะตรงกลางอ่ะคี
ไอ้เมื่อทำอะไรวะ
มันฆ่ากันเร็วเลยพี่โทษโทษมันฆ่ากันเร็วไปวะ
An enemy has been defeated.
บัตรช็อป
An enemy has been defeated.
เยสเยสเยส
An ally has been defeated.
เฮ้ยพี่ฟิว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 
เออ คือไม่สวนนะพี่เป็นไม่สวนพี่คือไม่สวน
人は迷っても
พี่คือไม่สวนพี่คือไม่สวน
分かれ道を選ぶ。地獄に繋いでおかなければならないような連中がこの世で野放しに。
ไหวไหว
หวานมา
เรื่องจับเดี๋ยวบอลได้หลายตัว
หนาหนา รถแรงรถแรงเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ โอ้
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยลบ ลบมันแรงเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
に繋いでおかなければならないような連中が
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสู้มารถแรงรถแรงเฮ้ยลบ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 
この世で野放しに。
รถมันแรงครับรถมันแรงมันเข้าใจ
地獄に繋いでおかなければならないような
ล่าตีกลางอยู่
อ้าวไอ้บ้า
この世で。
ผมอย่างอยู่เพื่อน ถ้ากูออกไง กูออกไงเฮ้ยสวน
ลิเลียโลลิเลียโล
Been defeated. Our Slayer Lane tower is under attack.
เอาไว้
ลิเลียฟิกนะ
ขอโทษ
Ultimate is not ready.
ครับผมไม่ได้ตั้งใจร้ายครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ตอบ
ผมแตกนะ
ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรผมวะ
この鎖は念能力でオーラを具現化したもの。
เออใครเปิดแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
มือเบี้ยว พี่ โอ้โหผมต้องหักเงินให้นะ
お前ごエンペラータイム。
เออเออเออ สับผมไม่หยุดเลยอ่ะพี่ฟิว
地獄に繋いでおかなければならないような
เมดมันไม่มีฟิกนะเมดอะ
この世で野放し
ไปดีกว่า
เมดโนฟิก
โอ้สกิดวะพี่ สุดเกินนะมาเราแบบสุดเกินเบาเบา ไปพี่ผมพร้อมลั่นนะรถพร้อมลั่น
Our Dragon Lane tower is under attack.
ลิเลียแปลงร่างแล้ว
お前ごときこの
เลียไม่มีฟิกลิเลียไม่มีฟิก
が切れん。An enemy has been defeated. エンペラータイム。
เอลทูมีอันติเอลทูมีอันติ ทูอันติแล้ว
An ally has been defeated.
อุ้ย มอนเทนเนอร์
地獄に繋いでおかなければ。 An enemy has been defeated.
สวย
この世で野放しになっている。
เจ็บอยู่ อืม นี่ตัดบัฟอยู่ สองตัวละ
เฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้วพร้อมนั่นรถมาแล้วเฮ้ย ไฟ พร้อมนั่นมา มา แหนมตุ้ม
รู้เลย
เอาเฮ้ยบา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 ยพี่ยูบายบายพี่จุ๊บจุ๊บบายบาย
โอเค
เอเค
นะ
I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not
地獄に繋いでおかなければならないよう
โอ้เขาฝากเพื่อนพี่กันวะพี่
この世で野放しに。
การโอ้ยคาดการณ์เพื่อนพี่อะไรไม่คาดการณ์
争っている時間は
คาดการณ์ทำไม เฮ้ยพี่เวฟพี่เวฟพี่เวฟแปลผมหน่อยพี่ นั่นน่ะคนแรงคนแรงให้ไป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 
กูมาหาใช่ไหม
นั่น นี่ฮะ
เอ้าคนละตัวเอ้า
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เออ
เอาเหรอ เฮ้ยกลางเฮ้ยกลางกลางต้องรีบวิ่ง
เออสุด
ว้าวลากหมาแก่ทำได้หมาแก่บอก ในใจละป่านเนี้ยบอกด่าไปแล้ว
地獄に繋いでおかなければならないような連中は
เล่นไงวะ โอ้เดี๋ยวจ้องหน้าเดี๋ยวจ้องหน้าก่อนเดี๋ยวจ้องหน้าเดี๋ยวจ้อง
この世で
หน้าจ้องหน้า หน้าจ้องหน้า
จังมาก
地獄に繋いでおかなければならないような
ไอ้ทำเห็นป๊อปคอร์นปะ
พี่ฟิว <laughs>
ไอ้ปอแปะปอแปะนี่ของใครวะ
地獄に繋いでおかなければならないような
Your team has destroyed a tower. Our Dragon Lane Tower is under attack.
地獄に繋いでおかなければ
Bloodbath.
余力を残して食べるのは
ช่วยกันกลางครับ
Dragon and our middle lane tower is under attack.
ไม่ใช่กลางกู
Ally has been defeated.
เฮ้ยกี ฬามีหมดบอพี่ต้องกีฬามีหมดมันตายหมดแล้ว
Cannoneers have spawned.
念能力でオーラを具現化した
เย็ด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 เทโซคิว
กระสุนติ
獣では
เอ้ย ตาโปรดมั้ย
そんなものか。
สูติแล้ว
前地獄に繋いでおかなければならないような
เฮ้ยพี่หลบทางด้วยนะหลบทางด้วยนะ จะไปจะไปเฮ้ยหลบทางหลบทาง ต้องหลบทางนะต้องหลบทางให้พี่แจนะครับ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
เวอร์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 
Team has destroyed a tower. Triple kill.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up.
この鎖が
Your team has destroyed a tower. Legendary.
余力を残して
An enemy has been defeated.
เกือบตายเลยเลย โอ้ไอ้เหี้ยเจ๊ป้องก็แบกเกิน
เออ
เว้ยคือถ้ากูไม่ได้เอ็มนะกูว่าเก็บปะเนี่ย
พี่ชางเก่งว่ะ
เท่าไหร่แล้วเอ็นโซได้เอ็มได้ไง เอ็มอ่ะเหี้ย เอ็มปากไม่ใช่ผมนะ